ก็สวัสดีนะครับทุกคนหลังจากที่เราสั่ง Micro Inverter ของ Deye มานะครับแล้วสั่ง เอ ซี Jack ตัวนี้แยกมา แต่ว่าเขาส่งมาผิดแบบนะครับมันไม่สามารถใช้ได้ก็เลยแก้ปัญหาด้วยการใช้แจ็คอีกฝั่งหนึ่งคือที่ตัวเครื่องเขาจะมีแจ็คตัวสั้นและก็ตัวยาวเป็นตัวผู้กับตัวเมียนะครับเราก็ถอด connector ฝั่งสายสั้นมาทำเข้ากับเบรกเกอร์เราก็เช็คขั้วก่อนนะครับตัว connector เขาจะมี mark บอก line neutral แล้วก็ ground สำหรับสายที่เราต่อมาจากเบรกเกอร์นะครับเป็นสาย วี ซี ที หรือว่าสายฝอยนะเราก็ต้องไล่ตะกั่วเพื่อเพิ่มความแข็งแรงหรือใครไม่สะดวกนะครับจะย้ำเป็นหางปลาคอเอ็นก็ได้เหมือนกันนะครับการปอกสายนะครับแนะนำให้ปอกพอดีกับบูทยางกันน้ำนะไม่ให้ตัวสายที่เราปอกเนี่ยเลยออกมาด้านนอกไม่งั้นบูทยางกันน้ำจะไม่สามารถใช้งานได้เพราะตอนแรกนะครับผมตัดสายยาวเกินไปนะตอนนี้ก็ต้องมาทำใหม่อีกรอบนึงพอเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ดันตัวซ็อกเก็ตนะครับเข้ากับตัวล็อกและขั้นตอนสุดท้ายเราก็นำบูทยางที่ผมบอกไปเมื่อกี้นะครับดันปิดท้ายสายเพื่อกันน้ำแล้วก็ขันให้แน่นแค่นี้เองสิ่งสำคัญอีกเรื่องนะครับก่อนปิดท้ายสายหรือว่าปิดบูทแบบนี้นะครับแนะนำเช็คขั้วซ้ำอีกทีนะครับว่า line neutral ground ถูกต้องหรือไม่นะครับเผื่อใครหาแจ็คไม่ได้แบบผมนะครับก็ใช้วิธีนี้ได้นะวันนี้ไปก่อนครับขอบคุณทุกการติดตามแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ